ครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่าน ก็ วันนี้ผมก็มาที่ มาเลเซียหรือ เค แอล อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากมีภารกิจนะครับ ก็คือมา อบรมแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ ให้กับ นักลงทุนที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศครั้งนี้อาจจะแปลกไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่าครั้งนี้ผมไม่ได้พักที่โรงแรม แต่ผมเลือกที่จะพัก ที่คอนโดมิเนียมนะครับ ก็ ก็เป็น Airbnb ครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่าสะดวกสบาย ถ้าเทียบกับราคาที่จ่ายไป ห้องนี้เป็นชั้น สามสิบเจ็ด ดังนั้นก็จะ สูงพอสมควร ถ้าเกิดผม จับภาพนี้นะครับ ให้ให้ดูนะครับนะครับ ก็จะเห็นความสูงนะครับ ด้านหลังเนี่ยของผมก็จะเป็นวิว ป่านะครับ วิวป่า แล้วก็ ส่วนด้าน หลังนู้นก็เป็น ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์ รู้สึกว่า ตัวการ flip หน้าจอจะมีปัญหา เดี๋ยวผมขออนุญาต flip กลับเป็นตัวนี้น่าจะดีกว่า อ่า นะครับ โอเค รู้สึกไมค์จะเอียงๆหน่อย อ่า ไม่เป็นไร อ่า ภารกิจในวันนี้ที่มานะครับ ก็คือ จะมาแชร์ประสบการณ์ การลงทุนนะครับ กับ นักลงทุน กลุ่มนักลงทุนที่ที่นี่ ก็จะมีสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มนักลงทุนใหม่ กับกลุ่มนักลงทุนเดิมที่เคยสอนไปแล้ว แล้วก็มา refresh เอ่อ ถ้าถามว่าตอนนี้ เค แอล เนี่ยร้อน ร้อนไหม ก็ผมว่าบ้านเราเนี่ยร้อนกว่า ร้อนกว่ากันเยอะเลย นะครับ แล้วก็ เดินออกไปข้างนอกเนี่ย อากาศก็ยัง พอ เดินได้ แต่บ้านเราในบางช่วงเนี่ย เวลาผมเดินไปรู้สึกอากาศมันร้อน มันร้อนมากนะครับ มันร้อนจนกระทั่ง รู้สึกอบเลย ต้องรีบเข้าห้องแอร์ มีคนถามว่านักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเขา แตกต่างจากนักลงทุน บ้านเราหรือชาวไทยอย่างไร อืม ผมว่ามันเป็นเรื่องแนวคิดมากกว่า นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะมี คำพูดนะครับติดปากเขาเลย ซึ่งมันจะมีอยู่สองประโยคด้วยกัน ซึ่งผมก็นำมาใช้ ใน การสอนหรือว่าการแนะนำผ่านวิดีโอบ่อยๆ หลายคนคงจำได้ก็คือ ประโยคแรกก็คือ trade on your own risk นะครับ ก็คือ trade อยู่บนความเสี่ยง ที่ตัวคุณเองรับได้ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าใน ในประเทศที่เขา มีการศึกษาในระดับหนึ่งเนี่ย ก่อนที่ทุกคนจะลงทุนเนี่ย ทุกคนเขาจะต้อง balance นะครับ หรือว่าเปรียบเทียบก่อนว่า ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน มากน้อยขนาดไหน งั้นทุกคนเนี่ยจะต้อง ตั้ง หรือว่ากำหนดความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิด เรา ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยมากนะครับ ยอมขาดทุนไม่ได้ เราอาจจะต้องไปลงทุนในพวกตราสารหนี้ แต่ถ้าเกิดเรา ยอมรับความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่ง เราอาจจะต้องไป ลงทุนใน หุ้น นะครับ แต่ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงได้มากๆ ไม่มีปัญหาเลย ก็อาจจะเป็น ก็อาจจะต้องไปลงทุนในผลิตภัณฑ์พวกสัญญาฟิวเจอร์ หรือว่าตัว forex ผม ผมมองว่า เอ่อ นักลงทุนในต่างประเทศเนี่ย เอาผมเอาภาพรวมเอา ที่อยู่รอบๆเมืองไทยแล้วกัน นะครับ ก็ เขาจะมีความเข้าใจนะครับ ใน ในการลงทุน ในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยก็เหมือนกับคนในบ้านเราอะครับ ที่ มีความเข้าใจว่า เออ ลงเงินมากก็เสี่ยงมากนะ ลงเงินน้อยก็เสี่ยงน้อย แล้วก็ กลุ่มคนเหล่านี้จะชอบให้ มีการทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอ ก็คือ เขาอยากจะเรียนรู้ว่า ตลาดเนี่ยมีอะไรแปลกๆใหม่ๆไปหรือไม่ เพราะว่า หลายคนเขาก็ถูกสอนมาว่าตลาดมีความเป็น dynamic ดังนั้นเมื่อตลาดมันมีความเป็น dynamic มันจึงทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาก็อยากจะรู้ว่าเออไอองค์ความรู้ที่ ได้เรียนไปเนี่ยนะครับมันใช้ในตลาดตอนนี้ได้หรือไม่ แล้วถ้ามันใช้ไม่ได้เนี่ยเราจะ ใช้องค์ความรู้อื่นๆเข้ามาเสริมได้อย่างไร นั่นก็เป็นแนวความคิดหรือไอเดียที่ นักลงทุนที่เนี่ยมันก็จะมีทั้งความเหมือน แล้วก็ต่างจากบ้านเรา นะครับ นักลงทุนในต่างประเทศในในที่มาเลเซียยกตัวอย่างในมาเลเซียแล้วกันเขาจะเทรด forex กัน ไม่มากเหมือนบ้านเรา อาจจะเป็นเพราะว่าในเชิงของ การ support จากตัวตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมัน มันมันมีมันมีน้อยนะครับที่เขาไม่ค่อย support กันส่วนใหญ่คนที่นี่จะ ลงทุนในหุ้น นะครับในหุ้น ถามว่าสัญญา future ที่เล่นตาม index มีไหมมีนะครับจำนวนจุดเนี่ยเยอะกว่าตัว future ของตัว crude palm oil ด้วยแต่ว่า ตัว crude palm oil เนี่ยคนจะนิยมเทรดกันมากกว่าเพราะว่ามันมีสภาพคล่องสูง ก็ให้นึกถึงให้เปรียบเทียบง่ายๆครับ index บ้านเขาเนี่ยหรือ เอฟ บี เอ็ม เค แอล เนี่ยมันอาจจะเหมือนกับ เราเทรด rubber ในสมัยก่อน ก็คือสภาพคล่องต่ำ นะครับแล้วก็ มีคนเทรดน้อยเวลาจะเปิดสัญญาที่เวลาจะ matching เนี่ยบางทีมันก็ยากบางทีจะ place order ปุ๊บหาคน matching ไม่ได้ ส่วนตัว crude palm oil เขาก็จะเหมือนกับ เซ็ต ห้าสิบ index ในบ้านเรานั้นคนส่วนใหญ่ของเขาก็จะเทรด crude palm oil กัน ในวันพรุ่งนี้ผมจะ มาแชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับ การ เขาเรียกว่าการสร้างแนวทางในการวิเคราะห์ ในการวิเคราะห์กราฟ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะวิเคราะห์ ตามความเชื่อหรือ opinion ของตัวเอง นะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวในวิดีโอที่มันผ่านมาว่า บางทีคนหลายคนชอบวิเคราะห์ชอบ ชอบให้ข้อมูลแต่ว่า ข้อมูลหรือการวิเคราะห์นั้นเนี่ยมันมันผิดพลาดมันไม่ถูกต้องมันไม่มี เขาเรียกว่าพื้นฐานหรือองค์ความรู้เนี่ย ยืนยันดังนั้นเวลาที่เราเริ่มวิเคราะห์โดยไม่มีองค์ความรู้หรือพื้นฐานยืนยันมันก็อย่างที่ผมบอกว่าเอาข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเข้าไป นะครับสุดท้ายคุณก็ได้ผลของการวิเคราะห์ที่มันไม่ถูกต้อง ดังนั้นเวลาที่คุณได้ผลของการวิเคราะห์ที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็ทำให้เวลาคุณนำผลไปไปใช้เช่นเอาไปซื้อเอาไปขายเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็จะ ไม่ค่อยดีนะใช้คำว่ามันมันมันแย่เลยล่ะนะครับมัน มันไม่เหมาะสมเลย นั่นก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ในบ้านเราถามว่า ก็พัฒนากันดีขึ้นนะครับหลายคนก็เริ่มที่จะ มีความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องการวิเคราะห์ ด้วยตัวเอง มีการวิเคราะห์มีการมีมุมมองที่ ที่เป็นของตัวเองนั้นเวลาที่เรามีมุมมองของตัวเองเรามีกลยุทธ์ของตัวเองถ้าเกิดเราเกิดเสียหรือขาดทุนเนี่ยเราก็สามารถปรับแก้กลยุทธ์ต่างๆเหล่านั้นด้วยตัวเราเองได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองหันอ่ะวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวผม ถือ เพิ่นผมติดตั้งไมค์นอกนะครับมันจะค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนี่เป็นภาพนะครับจากมุมสูงเลยโอ้โอ้อ่ะโทษทีครับ อาจจะหนักไปนิดหนึ่งเพราะไมค์ผมใช้ไมค์ของ Rode Video Mic Pro นะครับเวลาห้อยอยู่เนี่ยมันก็จะมีความหนักนะครับมันก็จะ นี่เป็นวิวนะฮะเดี๋ยวดูให้ดูวิว ก็สูงพอสมควรนะครับ ชั้นสามสิบเจ็ดเนี่ย ผมว่ากระโดดลงไปนะครับคงไม่เหลือนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเห็นไหมครับฝั่งนู้นจะเป็นตึก ก็จะเป็น ช้อปปิ้งคอมเพล็กซ์นะครับ ผมก็ชอบโต๊ะตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับตอนคืนเราก็มานั่งมายืนนะครับแล้วก็บางทีอ่านหนังสือดูเอกสารแล้วก็ นะแล้วก็ดูวิวภายนอกด้วย มุมที่ผมอ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูมุมมุมเนี้ย นะครับที่คุณเห็นเนี่ย มันเหมือนกับบรรยากาศสระบุรีในบ้านเราก็คือ มันเหมือนกับมีโซนระเบิดหินน่ะนะครับแต่นี่ไม่ใช่ระเบิดหินนะครับแต่เป็นทรงที่เขาเว้าเข้าไป เดี๋ยวผมพาพาชมห้องแล้วกันว่าห้อง นะครับที่ผมอยู่เนี่ยคืนละ อ่า คืนละ หนึ่งพัน บาท มีอะไรให้อะไรมาบ้างน่าสนใจไหม นะครับ แสงอาจจะน้อยไปนิดนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ในห้องเนี่ยถ้าเทียบแล้วเป็นห้องคอนโดแบบสตูดิโอนะครับเป็นแบบสตูดิโอนะครับดู แล้วก็เป็นห้องห้องนอนอันเดียวนะครับวิวถามว่าดีไหมเดี๋ยวผมขอเปิดวิวตรงนี้ก่อน ดูนะครับก็ มีหน้าต่างตรงนี้ให้แล้วก็ ห้องน้ำก็ดีพอสมควรนะครับ ก็ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาท แอร์เดี๋ยวนะมีปรับพัดลมนี่มีพัดลมให้ที่ผมชอบมากนะครับมีปุ่มพัดลม ก็จะได้ปรับพัดลมได้ แล้วมาดูในห้อง มาดูนี่เป็น ห้องน้ำนะครับก็ อุปกรณ์สุขภัณฑ์ครบนะครับก็ดูดีเลยล่ะนะครับกับเทียบกับราคา หนึ่งพัน ใจกลางเมืองนะครับก็คือย่าน ถ้าเป็นย่านอาจจะเป็นย่านที่เรียกว่าย่านรังสิตแล้วกัน ย่านรังสิตคือเป็น outskirt ของแบงคอกทำในเมืองไทยนะครับแล้วก็ที่นี่เขาก็มี จานชามให้ มีตู้มี เตาไมโครเวฟ มีระบบล็อกนะครับ สองชั้นนะครับ กันคนเข้ามาได้ แล้วก็นี่ก็มี ปรับดิมไฟ ตู้ อ่า โอ้โห ก็มี กล่องอะไรเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ลองดูนะครับ ก็ภาพรวมก็ผมว่าคุ้มราคานะครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ ให้เรา รดน้ำด้วย เผื่อเราชอบ มีตู้เย็นอันใหญ่นะครับ มีตู้เย็น แล้วก็มี มีดให้ไว้ป้องกันตัว เผื่อมี ผู้ประสงค์หวังดีแต่ประสงค์ร้ายเข้ามาในห้องนะครับ ไม่พูดเล่นนะ นะครับ แล้วก็มี ชุด เก้าอี้นะครับ วันนี้ผมก็เอากล้องตัว อ่า ถ้าใครเคยเห็นแล้วนะครับ เอากล้องของ Panasonic ตัวเล็กนะครับ Panasonic G เอ็กซ์ เซเว่น มาถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆ นะครับ ว่าเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพวิวสวยๆไปฝากนะครับ ดูว่าวิวจะเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ลืมหัดให้ดูเตียงเลย นี่ก็เป็นเตียงนะครับ เป็นแบบ Queen Size นะครับ ผมก็จะนอนที่นี่อยู่สองคืนนะครับ ก็จะมีบรรยายพรุ่งนี้ทั้งวัน แล้วก็วันเสาร์ทั้งวัน แล้วก็วันอาทิตย์ก็ทั้งวันเหมือนกัน ก็คร่าวๆแนะนำนะครับ มาเลเซีย ให้ดู วิวข้างนอกเนี่ย ผมอยากให้ดูตรงนู้น โอ้โห วิวสวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย วิวสวยเลย ตรงนี้เป็น location ที่ดีอันหนึ่งเลยนะครับ ที่เนี่ยจะเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มตึกที่เป็นคอนโดมิเนียม หลายอันเลยนะครับ ตึกนี้ก็ถือว่าสูงใช้ได้ ดูวิวเห็นไหมครับ วิวดูสวยนะครับ แล้วก็เหมือนฝนใกล้ๆจะตกแล้ว ผมว่าบ้านเราก็ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนเนี่ยดูนะครับ สูง สูงมาก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะ เดินไปช้อปปิ้งนะครับ เพราะแถวนี้จะมีห้างสรรพสินค้าอยู่ ค่อนข้างเยอะพอสมควร เดี๋ยวพาให้ดู เอ๊ะ คอนโดที่นี่เขาเป็นยังไงบ้าง มุมนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกัน นะครับ ดูนะครับ เป็นกระจกนะครับ ก็เห็นแบบนี้ ก็จะมีห้องฝั่งตรงข้าม อ้าว ไม่มีใครเปิดกระจกมาทักทายเราเลยนะครับ ก็คร่าวๆแล้วกัน กระจกที่นี่เปิด เปิดเปิดได้นะครับ นี่ เปิดนะครับ เผื่อเราเบื่อๆ อยากจะกระโดดลงไปข้างล่าง จริงๆเขาตั้ง เขาตั้งพื้นไอ้ตั้งโต๊ะตรงนี้ไว้เหมาะสมแล้ว เพราะอะไรครับ เพราะว่า ผมว่าถ้าเกิดมันเปิดโล่งๆมันดูน่ากลัวนะนะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่เคยชินกับการอยู่ตึกสูงมากๆที่มีกระจกล้อมขนาดนี้ คือเราก็รู้มันปลอดภัยนะ กระจกมีความหนาพอสมควร แต่ว่า เราก็กลัวไว้ก่อน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วยังกลัวอีก <laughs> นะครับ ก็คร่าวๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมมีอะไร มีพรุ่งนี้มีสอนยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่า เออเนื้อหาที่สอนเป็นยังไงบ้าง หรือนักลงทุนที่นี่เขาแตกต่างจากบ้านเรายังไง นะครับ ถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดมีนักลงทุนหน้าตาดีๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกันทั้งหญิงและก็ชายนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม เดี๋ยว คืนนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สด อย่าลืมติดตามนะครับ ไลฟ์สดนี่จะ มามอนิเตอร์ตลาดด้วยกันว่าตลาดวันนี้มีอะไรบ้าง น่าสนใจ